พูดได้เลย อืมพูดได้เลย อ้าวสวัสดีค่ะ เหมือนเดิมนั่นแหละ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ พบกับพี่ทับทิมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนในระบบออนไลน์นะคะ ของโรงเรียนสลอดแสนแสบนะคะ สำนักงานเขตคลองสามวานะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ สระเอ ครั้งที่สามนะคะ นักเรียน มาฝึกอ่าน สะกดคำสระเอ กันนะคะ เอก เต้น เศษ เร่ง เอง เล่ม เกเร เทน้ำ ทะเล นอนเปล จระเข้ ของเล่นนะคะ นักเรียนนะคะหยิบเล่ม ภาษาวิชาภาษาไทยขึ้นมานะคะ เป็นเล่มสีเขียวๆนะคะ แล้วก็เปิดหน้า สามสิบสี่นะคะ อย่าลืมเขียนวันที่ให้ด้วยนะคะ นักเรียน ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะ เป็นตัวออ่างนะคะ แสดงว่าแทนออ่างแน่ๆเลย เป็นอ่างนะคะ แสดงว่าแทนออ่างแน่ๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวมาสะกดกันเลย นะคะ อเอก็เอกนะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ คำต่อไปค่ะต่อเต่าอย่างนี้ เต่าอย่างนี้ แสดงว่าต้องเป็นต่อเต่าแน่ๆเลยค่ะ มันก็คือคำว่าเต้นนั่นเองนะคะต่อเอนอเต้นไม่โทเต้นนะคะ อ่า เป็นสอสารานะคะ แสดงว่าต้องเป็นสอสาเป็นศาลานะคะ สอสาราเงียบเหงาแน่ๆ อืม เศษนะคะ คำนี้อ่านว่าเศษนะคะ อ่ะไปต่อเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เรืออย่างนี้แสดงว่าต้องเป็นรอเรือแน่ๆเลยค่ะ แสดงว่า เร่งนะคะ อ่า รอเองอเร่งไม่เอกเร่งนะคะ ต่อไปเลยนะคะ อ่า เหมือนเดิมเลยนะคะ แค่เปลี่ยนตัว
งองูเหรอ ออ่าง
เปลี่ยนจากกอไก่เป็นงองูนะคะ
อืม
อ่า แสดงว่าคำนี้ต้องเป็นคำว่า เองแน่ๆนะคะ อเองอเองนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ คำนี้ง่ายมากเลยค่ะ แถมเป็นคำสุดท้ายด้วย
ของข้อนี้
ของข้อนี้นะคะ อ่า คำว่าเล่มนะคะ อ่า ไปเลยค่ะ อ่ะ อ่า มีเป็นเตียงนะคะ เหมือนเตียงนอนของเด็กเลย แล้วก็มีโมบายปลา น่ารักเชียวนะคะ อ่า น่าจะเป็นเปลนะคะ เขียนอย่างนี้นะคะ ปลอเอเปลนะคะ ต่อไปเลยค่ะ อ่า เป็นตัวหนึ่งสองสามอย่างนี้ อ่า นักเรียนเคยเขียนกันใช่ไหมคะ แสดงว่าต้องเป็นคำว่าเลขนั่นเองนะคะ เป็นคำว่าเลขนะคะ อ่า ต่อไปเลยนะคะ อ่า ทุกคนดูออกใช่ไหมคะ ไม่ใช่ต้นปาล์มหรืออะไรนะคะ แต่ว่าเป็นตัวเม่นนั่นเองนะคะ มอเอนอเมนไม่เอกเม่นนะคะ อืม อันนี้นักเรียนน่าจะชอบนะคะ ชอบกินนะคะ วันเกิดใครเนี่ย เค้กน่าอร่อยจังเลย อ่ะ พี่พูดไปเมื่อกี้ทุกคนน่าจะรู้นะว่ามันเป็นคำว่าเค้กนั่นเองนะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ ต่อไปเลยค่ะ อ่า เอาไว้ใส่ผักอย่างนี้
เข่ง
เข่งนะคะ ขอเองอเข่งไม่เอกเข่งนะคะ บ๊ายบายนะคะนักเรียนทุกคน สำหรับวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ตัวเอส